วัดราชประดิษฐ์จ้าเดี๋ยวจะมีงานฤดูหนาวที่อยุธยาวันที่9ถึง18ใครมานะฮะเดินจากหัวรอฝั่งนี้มาปุ๊บมานี้เลยเดินไปงานนี่วัดราชบพิตรนะนี่วัดราชประดิษฐ์ด้านนี้วัดราชประดิษฐ์วัดราชบพิตรที่เป็นเจดีย์ทรงมะเฟืองเห็นไหมนี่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 เห็นไหมครับ นี้จะเป็นถนนอู่ทองนะก็จะเจอร้าน Peko Pekocafe โอ้น่าทานน่าเข้ามากแอร์เย็นๆแต่ทุกคนตรงนี้หัวมุมสี่แยกไฟแดงพอดีเลยทุกคนจ๋า นี้ให้ดูบรรยากาศก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเอา ชานมไปกิน นี่จ้าบรรยากาศ ดูบรรยากาศดื่มด่ำแดดร้อนหน่อยนะลูก อ๋อนี่ดูบรรยากาศก่อนสี่แยกตรงไปนี้จะเป็น วัดแม่นางปลื้ม นะฮะแล้วก็ตรงไปนี้ก็จะไปไหนอะ จำไม่ค่อยได้แต่ที่แน่คือไปทางนี้อุทยานประวัติศาสตร์วัดศรีสันเพชร นี่วัดราชบพิตรดูวัดนี้สวยมากเลยจำได้ไหม เนี่ยตรงเนี้ยที่มีท่านเคยถ่ายมุมนี้เลย เนี่ยติดถนนเลยถนนติดกับวัดเก่าๆสวยมากเดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมาถ่ายอีกรอบนึง นะฮะมาดูเมนูเขาไหม เมนู Peko Pekocafe น่าทานอุ้ยตายแล้วนี่ต้นไม้อะไรอ่ะ สวยงาม สวยงามมาก นะฮะ ดูต้นไม้รอบๆไปก่อนนะทุกคน งานฤดูหนาวใครจะมาก็เตรียมตัวจองโรงแรมไว้ได้เลยนะจ๊ะ นี่จ้าแล้วเราก็ดึงเข้ามา นี่ค่ะบรรยากาศน่ารัก นะ ตรงไปนี้ไปไหนนะลูก
ตรงไป จะไปอู่ทองค่ะ
อู่ทอง
เส้นถนนอู่ทอง
มันมีวัดอะไรบ้างแถวนั้นที่
วัดธรรมิการามวัดแม่นางปลื้ม
วัดแม่นางปลื้มวัดอะไรที่พระนอนอ่ะสวยๆคนชอบไปกัน อะไรสักอย่างหนึ่งที่เคยเดินไปที่มีนอน สวยๆ ที่จำไม่ได้แล้วเนี่ยจะไปรื้อฟื้น แต่ที่ชอบตรงนี้นะมุมตรงนี้สวยดีวัด มุมเนี้ย มุมที่สวยที่สุดอันหนึ่งถ่ายรูปแล้วก็มีเหมือนกับเป็นประตู วัดเก่า นี่จ้ะ นี่คือในร้านนะจ๊ะนั่ง เราแอบตากแอร์ไปก่อน ดูเมนูก่อนอ่ะ ดูเมนูก่อนนะคะ จะเป็นแบบmatcha มี ประเภทที่ไม่ใช่กาแฟก็จะมีชานมมีกาแฟก็มีให้ดู นะฮะ แล้วเปิด นี่จ้า เมนูหลากหลายมาก ขนมเบเกอรี่นะ เบเกอรี่ก็มีจ้ะทุกคน นี่ครับ เป็นบรรยากาศข้างนอก นั่งพักเย็นก่อน แอร์เย็นๆ นี่นะครับทุกคน ตรงวัดราชประดิษฐ์เลย Peko Peco น้องเขาบอกว่าแปลว่าท้องร้องจ๊อกจ๊อกประมาณนั้นเสียงท้องร้องจ้ะมุมนี้น่าจะไปถ่ายนะฮะทุกคนเดินไปก็จะเป็น นะฮะอุทยานประวัติศาสตร์ นะวัดใหญ่ชัยมงคลไหมไม่ใช่ก็เป็นวัด ราชบพิตรก่อนนะฮะและวัดอะไร ที่เป็นเจดีย์คว่ำอ่ะทรงโอคว่ำอ่ะสวยมากแบบนครอ่ะ นะฮะ ไม่รู้แหละ ก็ อยู่หัวมุมตรงนี้พอดีเลยนะฮะ เลิศถ้าเดินไปทางนี้ไปหัวรอทุกคนตลาดหัวรอ นะทางนี้ไปวัดแม่นางปลื้ม เอ๊ะวัดแม่นางปลื้มมีลักษณะยังไงแล้วนะเราต้องไปศึกษาใหม่แต่ที่แน่ๆเราคุ้นเคยกับเส้นตรงนี้กันมากเลยทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปรอ ชาเย็นชานมเย็นข้างในกันแล้วก็matcha กันทุกคน นี่มีการบอกประโยชน์ของmatchaด้วยนะครับทุกคน ดีท็อกร่างกายช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด เห็นไหมร้านนี้ใส่ใจในเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ น่ารักไหมน่ารักเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวมาต่อกันในคลิปต่อไปนะครับ